สวัสดีค่ะ พี่ขวัญวันนี้เอา Hyundai H-1 นะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะคะ Deluxe มานำฝากกับลูกค้านะคะ กับรถครอบครัวค่ะ อเนกประสงค์มาก ๆ ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้สนนราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท กับกระจังหน้าโครเมียมของเขาจุดเด่นมาให้เต็มลำเลยนะคะ กับ Hyundai H-1 รุ่น Deluxe ค่ะ คันนี้ให้ไฟโดดเด่นมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าซึ่งชอบในแนวสไตล์การแต่งรถของ Hyundai ก็ไม่พลาดแน่นอนค่ะ จุดเด่นของรถที่ให้ความ safety ของ Hyundai H-1 ปี สองพันสิบเจ็ด มาก็คือ มุมกล้องนะคะ Blue Light นะคะ คือมุมกล้องรอบทิศทางเพื่อความ safety เวลาเราขับรถนะคะ บานประตูนะคะของ Hyundai H-1 ให้บานใหญ่นะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบายเหมาะกับคุณพ่อคุณแม่ หรือลูกหลานในการขึ้นรถนะคะ ไม่ต้องลำบากแออัดนะคะ ขึ้นได้สะดวกสบายได้เลย ที่นั่งด้านหน้านั่งได้ถึง สาม ที่นั่ง คนขับและนั่งข้างค่ะ ไม่มีใครนั่งก็วาง แก้วน้ำอุปกรณ์ของได้อเนกประสงค์เลยนะคะ ส่วนเก๊ะจะให้สอง สองอ่าเก๊ะนะคะ แยกอุปกรณ์ใส่ของได้เลยนะคะ เป็นประตูไฟฟ้านะคะ อันนี้นะคะ เบาะนั่งสบายค่ะนะคะ แยกเป็นเบาะแยกและเบาะไฟฟ้าให้คุณด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะก็สามารถพับเบาะนะคะได้เลย ครอบครัวที่ต้องการวางของใช้พื้นที่ด้านหลัง คุณสามารถเลื่อนนะคะ เบาะไปด้านหน้าเก็บของได้เลย ไม่ว่าจะเป็น ถุงกอล์ฟหรือว่า เบาะเด็กวินแชร์คุณพ่อคุณแม่หรืออุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่ต้องการเอาไปนะคะ ใส่ได้เต็มพิกัดเลยค่ะ ส่วนบานประตูด้านหลังนะคะ ปิดเปิดง่ายพร้อมกับให้ไฟดวงที่สามนะคะ มาด้วยเลยนะคะ พร้อมกล้องมองหลัง Safety Parking นะคะ เซ็นเซอร์ให้อีก สี่ จุดไปเลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวนะคะ ที่อยากมีรถส่วนตัวใช้แล้วก็ไม่ถึงล้านนะคะ ท่านไหนนะคะที่อยากได้ Hyundai H-1 เครื่อง เอ สอง นะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ ดีเซลนะคะ confirm อีกรอบนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด Hyundai H-1 เครื่องดีเซล สองจุดห้า รุ่น Deluxe นะคะ ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้กับดอกเบี้ยพิเศษให้คุณเลยกับเทศกาลรถมือสองของกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Hyundai H-1 รถครอบครัวอเนกประสงค์ค่ะ